สวัสดีครับช่างเดช ชาแนล ครับ มาเบิ่งสาวน้อยแล้วพี่น้อง วันนี้ก็เป็นวันที่9วะ ที่9 <coughs> มื้อนี้สาวน้อยก็มาทำการแสดงอยู่แถววิกซีเพชรเกษมครับ เด้อพี่น้องไปมาก็ได้ ตามรับชมอยู่ มาเบิ่ง ช่องทางของ YouTube เฮา
เป็นช่องใดพี่
ครับผม
ช่องใดก็
<laughs> ช่างเดช ชาแนล ครับ ของไอ้เปิดไหมช่องน้อยๆเปิดไหม
ช่าง ช่ องหยังก็
ช่างเดช ชาแนล
ช่างเดช Channel บ่เดี๋ยวค้นหาเจ้าก่อน
<laughs> ของไอ้เลย
บ่นี่ครับเจอมาแล้ว
อ๋อ
เป็นบ่ช่างเขียนว่าช่างเดชบ่
ครับช่างเดช
ก็มาติไปที่งานแล้ว
โอ้ยผมว่า
เจ้าไล่สดเลยตอนนี้น่ะช่วงเนี้ยมันติช่วงเนี้ยไล่บรรยากาศนี่
ของผมมาเนี่ยได้
ฮะ
ได้
มันบ่
ครับเพราะว่าผมเปิดไมค์อยู่
นั่นบ่
ครับ
ฟ้าวเฮ็ดคลิปลงไปเลย
ครับ
อ๋อเพิ่งได้จะคนละ
เอ้ยเขาก็จะได้70กว่าคน
มันบ่
แม่น เปิด
ช่างเดช Channel บ่ Channel แบบนี้บ่
ครับ
มันแม่นอยู่บ่
นี่แหละ
นี่บ่เนี่ย
แม่น
เดี๋ยวขอติดตามเจ้าเด้อ
ครับ
นี่เนี่ยเพิ่งสร้างเนาะ
ครับผมจาง
เจ้าลองขึ้นไล่สดมึงเนาะมันได้บ่
ผม ครับ
อ๋อเจ้าตั้ง เออนี่เดี๋ยวนี่ของเจ้า ลองซูมเนาะ โอ้ เครื่องยังรุ่นไหนเนี่ย Oppo บ่
บ่ไอโฟนครับ
อันนี้ iPhone บ่
แม่น
โอ้ตัวนี้แจ๋วเลย การ
ขอสู้
คอยสู้
ครับตอนนี้เวทีก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง พร้อมกำลังที่เฮ็ด check sound แล้วล่ะ อีกสักพัก ครับผม
มึงมันสิสั้นๆจังไดบ่ได้วะ
ครับ ผมมันบ่นิ่งไง
โอ้หาตั้งกล้องเลยนะ
อยู่เพชรเกษมนะครับเพชรเกษมอยู่วิกซี่ครับนี่ที่อยู่ข้างก็แมคโครเขาเอิ้น นี่ยังกว่านี้นี่แหละพี่น้องกันเคยเห็นผ่านหูผ่านตา มาแล้วมาแล้วสาวหน่อยเฮาพี่น้อง
ข้างนี่บ่ สัญญาณนี่บ่บ่
เรียบร้อยก็ได้ครับ ไฟก็เรียบร้อยเลยครับ เดี๋ยวรอ check sound เลยครับ ทีมไล่กันก็กำลังดี นี่ทีมไล่กำลังอยู่ตั้งไฟตั้งหยังตั้งกล้อง มาเด้อพี่น้อง เวทีกำลังตั้งแถวเด้ ตอนนี้เวลาก็โอ้ยลืมใส่นาฬิกามาตัวนี้ เวลาก็จะอยู่ประมาณ6 โมงกว่า ครับผม6 โมงแล้วประมาณ6 โมงนี่ละ ประมาณถึง6 โมงนิดๆเพราะว่าผมมาฮอดนี่ก็5 โมง เหยียบ5 โมงครึ่งมาหั่น คงสิ ม่วนซื่นโฮแซวกันละพี่น้อง อย่าลืมเด้อติดตามได้ช่อง YouTube ของช่างเดช ชาแนล แฟนคลับ FC ของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาก็ได้ เออที่ดีครับ สนามก็เป็นสนามปูนนะ กำลังลองไฟครับเสียงซาวไฟครับ เสียงดังนะเด้อพี่น้อง บางเทื่อ เวทีอลังการ อยู่วิกซี่พี่น้อง วิกซี่เพชรเกษม ผมมาก็น่าสิเห็นโลดดอกกันมาผ่านมาทางเพชรเกษมนะ ซอย51บ่เนาะ วิกซี่51นี่ล่ะมั้งประมาณนี้แหละครับผมเห็นแวบๆอยู่หั่นมันก็บ่ได้อยู่พื้นที่นี้ก็บ่ค่อยคุ้นเคยปานใด ครับ สนามก็บรรจุคนได้ดอกประมาณ 2,000 กว่า 2,000 กว่าถึง 3,000 พุ่นล่ะพี่น้อง สนามกว้างอยู่เด้ งานวงเวทีเวหยังกันเดียวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง รอผมหญิงมาเช็คซาวด์อย่างเดียวพี่น้องตอนนี้ ผมหญิงมาฮอดยังบุนี่ เพราะว่า บ่กล้าเข้าไปหลังเวทีเพิ่นพี่น้อง เพิ่นกำลังสิยากช่วงนี้เนาะเพิ่น แต่งหน้าแต่งตา ไฟงามนี่เป็น คนก็กำลัง ทยอยซื้อบัตรเข้ามา อลังการดีพี่น้อง บิ๊กซีเพชรเกษมครับผม มาเลยเด้อพี่น้อง ไปเลิกงานเลิกการแล้วมาแรงก็ได้ เวทีแล้วเด้อ พากัน อาบน้ำแต่งตัวออกมาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย รอ check sound พี่น้องเพราะว่าไฟยังเรียบร้อยหมดแล้ว มีขึ้นคานนี่ก็จะแม่น check sound แล้วมั้ง ทีมไล่เพิ่นก็กำลังเตรียม นี่ เตรียมกล้องเตรียมหยังเตรียมไรก็ได้ กำลังลองไฟพี่น้อง ลองไฟลำโพง ก็เสียงดังแหน่จักหน่อย นี่คือบรรยากาศ check sound โอ้เช็คไฟพี่น้องเช็คไฟวันโมแมน check sound บรรยากาศโดยรวมก็ เขาเอิ้นแมคโครว่าบางนี้แม่นครับ อยู่ข้างหน้าจะเป็นบิ๊กซี แมคโคร ครับ ทีมตากล้องเพิ่นก็กำลังสิแต่ง มันหั้นได้กล้องตกตัวหนึ่ง พังเลยก็คือกล้องเพิ่นสงสัยสิพังเลยล่ะตกลงอย่างสูงเลยดังปุ๊กเลย ถ่ายบ่ทัน คลิปนี้ก็สิมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งในช่วงกำลังที่ เตรียมของครับกำลังที่ เตรียมไฟเตรียมของเตรียมกล้องเตรียมหยังนะครับเพราะว่า ถือว่าเป็นคลิปแรก ถ้าเบิ่งช่วงต่อไปเด้อพี่น้อง พู้นล่ะก็สิมี รอ อุ๋งอิ๋งมาจักคราวพู้นล่ะก็สิได้ถ่ายอีกเทื่อหนึ่ง ก็รอแล้วชมเลยเด้อครับก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่ติดตามของ แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราครับผม ขอบคุณครับ ช่างเดช ชาแนล เด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับรอติดตาม